กระเจียวอุษาจากไม้ป่าสู่พืชเศรษฐกิจเราท่านเป็นกลุ่มวิสาหกิจโดยมีสถิติของได้ ขยายผลว่าจะมีเครือข่ายอยู่แล้ว ถึงจังหวัด ประมาณห้าแสนกว่าก็ ประมาณห้ากิโลกรัมห้ากิโลกรัม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรินัทสุนทรกลัมอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรและทรัพยากรคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่งานเกษตรแฟร์จังหวัดหนองบัวลำภูที่บูธการนำเสนอพืชสกุลกระเจียวซึ่งทางผมและทีมวิจัยเป็นผู้รายงานลักษณะทางพฤกษศาสตร์กระเจียวอุษาหรือว่า Curcuma cinnabarina นะครับที่เราให้ชื่อว่า Curcuma cinnabarina เนี่ยคำว่า cinnabarina เนี่ยมาจากคำว่า cinnabar ซึ่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่มีสีแดงนะครับซึ่งมีองค์ประกอบเนี่ยเป็นปรอทก็คือมาจากลักษณะของตัวช่อดอกของกระเจียวอุษานะครับซึ่งมีสีแดงสดนะครับแล้วก็มีลักษณะที่โดดเด่นมากๆนะครับในสกุลกระเจียวก็คือช่อดอกเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับมีใบประดับจำนวนมากนะครับแล้วก็ส่วนของดอกเนี่ยครับจะมีสีเหลืองนะครับขนาดเล็กโดยช่อดอกของกระเจียวอุษาเนี่ยสามารถใหญ่ได้ถึงประมาณ สามสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวแล้วก็เป็นพืชนะครับถิ่นเดียวของประเทศไทยสามารถพบได้เฉพาะที่แนวเทือกเขาภูเก้าภูพันคำซึ่งเป็นเขตแดนนะครับระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูกับจังหวัดอุดรธานีแต่ประชากรส่วนใหญ่ของกระเจียวอุษาเนี่ยจะพบได้มากนะครับในจังหวัดหนองบัวลำภูลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือขนาดของใบนะครับของกระเจียวอุษาเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่เส้นใบมีการนูนขึ้นนะครับคล้ายกับการพับจีบในส่วนของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็ได้มีการนำเสนอนะครับกระเจียวอุษาเนี่ยเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดใหม่ประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนื่องจากว่ามีศักยภาพในการพัฒนาเป็นไม้ดอกไม้ประดับซึ่งทางเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็ให้การผลักดันในจุดตรงนี้อยู่นะครับซึ่งในส่วนของวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับก็สามารถเพาะขยายพันธุ์กระเจียวอุษาด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้เป็นผลสำเร็จเราก็กำลังคุยกันถึงความร่วมมือนะครับในการร่วมงานกันที่จะขยายพันธุ์นะครับกระเจียวอุษาให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับแล้วก็การส่งเสริมของจังหวัดหนองบัวลำภูด้วยครับ
ครับการที่กระเจียวอุษาเป็นพืชประจำถิ่นหนึ่งเดียวของจังหวัดหนองบัวลำภูและหนึ่งเดียวของโลกก็ออกดอกสวยงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่ได้พบเห็นนะครับขณะเดียวกันก็มีเครือข่ายอนุรักษ์กระเจียวอุษาอยู่แล้วในจังหวัดหนองบัวลำภูอย่างไรก็ตามในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็เห็นว่ากระเจียวอุษาน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรชาวหนองบัวลำภูได้อีกทางเลือกหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ร่วมกับเครือข่ายอนุรักษ์กระเจียวอุษากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระเจียวอุษาและก็ท่านที่สนใจนะครับได้จัดงานขึ้นมางานหนึ่งชื่อว่ากระเจียวอุษาจากไม้ป่าสู่พืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ชุมชนคนหนองบัวลำภูขึ้น ทั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่กระเจียวอุษาให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมการประกวด กิจกรรมการให้ความรู้ในการปลูกเลี้ยง การดูแลรักษา การขยายพันธุ์รวมทั้งเรื่องของการร่วมมือกันกับสถาบันการศึกษา เอกชนต่างๆ ที่จะมาช่วยในการพัฒนาให้กระเจียวอุษานั้นมีศักยภาพในการที่เป็นไม้เศรษฐกิจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านสุวิทย์จันทวรก็ได้อนุมัติงบประมาณให้สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูได้จัดกิจกรรมนะครับในการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรทั้ง หก อำเภอประมาณ สองร้อย คน มีการสนับสนุนต้นพันธุ์กระเจียวอุษาให้กับเกษตรกรไปทดลองปลูกเลี้ยงและก็ขยายพันธุ์เพื่อที่จะนำมาประกวดในปีต่อๆไป ซึ่งก็จะเห็นว่าในปีนี้กระเจียวอุษาเหล่านั้นก็มีเกษตรกรนำกลับมาประกวดและได้รับรางวัลไปอยู่จำนวนหนึ่งสำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เขียนโครงการขอไว้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว และล่าสุดทราบว่าได้รับอนุมัติจำนวน เก้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท เพื่อที่จะมาอบรมเกษตรกรเป้าหมายจำนวน สามร้อย ราย มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเช่น ต้นพันธุ์ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เช่น ถุงพลาสติกกระถางบางส่วนเพื่อให้เกษตรกรนำไปปลูกเลี้ยง ขณะนี้กำลังเตรียมรับสมัครเกษตรกร ถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะร่วมโครงการสามารถสมัครได้ผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ อย่างไรก็ตามในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้มีแนวทางในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อยู่หลายช่องทาง มีแนวทางที่จะรณรงค์ให้กับสถานที่ราชการคือหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยได้มาซื้อกระเจียวอุษานะครับไปประดับประดาตามสถานที่ราชการต่างๆ รวมทั้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนห้างร้านผู้ประกอบการพี่น้องเกษตรกรทุกร้านทุกบ้านทุกเรือนในจังหวัดหนองบัวลำภูได้ปลูกเลี้ยงกระเจียวอุษาให้มากขึ้นให้สมกับที่เป็นแหล่งกำเนิดซึ่งมีอยู่หนึ่งเดียวของโลกอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะยกระดับรายได้ให้เกษตรกร เนื่องจากว่าพืชเศรษฐกิจหลักหนองบัวลำภูไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีมันสำปะหลังอ้อยโรงงานที่เราปลูกกันในอดีตเนี่ยรายได้ต่อไร่ต่ำประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น บาท แต่กระเจียวอุษาถ้าเทียบเป็นพื้นที่ไร่เท่ากันแล้วน่าจะมีรายได้มากกว่าหลายหลายหลายสิบเท่าเลยนะครับอาจจะเป็นหลายแสนบาทต่อไร่ อย่างไรก็ตามในเรื่องของความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนคร ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของงานวิจัยต่างๆสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็เห็นว่าอยากจะขอความอนุเคราะห์ท่านให้ช่วยในเรื่องของการพัฒนาการยืดระยะเวลาการออกดอก หรืออาจจะเป็นบังคับให้ออกนอกฤดูกาลก็ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้มีสินค้าเหล่านี้ออกสู่ตลาดได้หลายๆ ครั้งในรอบหนึ่งปี ไม่ใช่ว่าออกเพียงบางฤดูกาลเพียงไม่กี่เดือน นอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้สมกับหนองบัวลำภูเป็นเมืองเกษตรเพิ่มมูลค่าเมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยว เพราะฉะนั้นเกษตรอะไรที่ดีอยู่แล้ว ถ้ายกระดับโดยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงๆก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูได้ดียิ่งขึ้นครับ